1, 2, 3, 4.
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้น้องนาจะมาอะไรคะ
รีวิวผักเกยกับ
ทำอาหาร วันนี้จะทำเมนูอะไร
ทำเมนูอันนี้ค่ะ
เมนูต้มยำไก่ค่ะ เอาหม้อตั้งเตาเลยค่ะ หม้อตั้งเตาก่อนค่ะลูก เอาหม้อตั้งเตา
โอเค
หม้อตั้งเตาก่อนนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ เปิดแก๊สนะคะ
มันเปิดแก๊สแล้วยังไม่รู้เหรอ
เอาผักลงไปเลยค่ะ หนูต้องหั่นผักก่อนนะคะ หั่นผักค่ะ หั่นลงในหม้อเลยนะคะ ระวังมีดด้วยนะคะ
เดี๋ยวหั่นผักไม่ได้มันไม่มีหูหั่นผัก เดี๋ยวหาหูหั่นผักก่อน
เอาลงในหม้อเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่นี่ค่ะ ไก่นี่ค่ะ ไก่ลงไปหนึ่งตัว ต้มเลย หนึ่งตัวก็พอค่ะลูก ปิดฝาหม้อเลยค่ะ ระหว่างที่รอไก่สุกนะคะ หนูก็ตำส้มตำรอเลยค่ะ
ตามไปส้มตำ ใส่เค็มข้นเข้มข้นลงไป
มาแล้วค่ะ
โอเค
เป็นตำผลไม้รวมนะคะ ตำดอกไม้ค่ะ ใส่ลงไปเลย
ระหว่างไก่สุกแล้ว
ไก่สุกแล้วเปิดฝาดูค่ะ มันร้อนนะลูก เปิดฝาดูค่ะ ว้าว
อร่อยจังเลย มันน่ากินลืมใส่ซอสด้วย แต่บอก
ลืมใส่ซอสด้วยตำบักหุ่ง
แม่ยังไม่สุกเลยหนูจะตำบักหุ่ง
ต่อไปเป็นเมนูอะไรคะ ว้าว น่าทานมากเลย เธอตำอะไรคะเนี่ย
ตำบักหุ่ง
ตำป่า ตำบักหุ่ง ต่อไปต้มไก่สุกแล้วค่ะ
ต่อไปจะมาทำบักหุ่งด้วยจ้ะ
เอาต้มไก่ออกก่อน อันนั้นเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไป เสร็จแล้วหนึ่งเมนู
เมนูอะไร
มาวางไว้ตรงนี้ ส้มตำเสร็จแล้ว ต่อไปไก่เลยค่ะ ในหม้อสุกแล้วค่ะ เทใส่จานเลยค่ะ
มา
ว้า
มันจะอ้วน
ว
โอ๊ย แม่มันเลินแม่ มันหายไปเยอะแล้วนะหนูหายไปเยอะ
จัดจานให้ดูสวยงามเนาะ
จัดการให้
ไก่วางเลยค่ะ
หนูจะทำกล้วยเป็นปีโป
ได้อีกแล้วหนึ่งเมนู น่าทานมากเลยค่ะ ต่อไปจะทำไข่ดาวนะคะ หั่นมะเขือเทศก่อนค่ะ ใส่ในหม้อเตรียมจะผัดนะคะ เอาไข่ดาวลงไปในกระทะ เอาตั้งไฟเลยค่ะ ไข่ดาว สุกหรือยังคะ
สุกแล้วค่ะ น่ากินอยากหน้าตาอยากกินมากๆเลยเอาจานมาใส่
น่ากินมากเลยค่ะ จานไปใส่นะคะ
จานไปใส่นะคะ มา
ใส่ไข่ดาวเลยค่ะ
หยิบมือ หน้าตาอยากกิน
เสร็จแล้วอีกหนึ่งเมนู
อันนี้เสร็จแล้ว
ไข่ดาวค่ะ ต่อไปเป็นผัดผักรวมมิตรนะคะ
ผักรวม
ผัดผักตั้งกระทะเลยค่ะ
ผักรวมลงไป
ใส่มะเขือเทศลงไปก่อนค่ะ เอาตั้งกระทะเลยค่ะ ตั้งเตาเลยค่ะ เอากระทะมาตั้งเตาลูก ใส่ผักลงไปเลย ใส่องุ่นด้วยนะ เพิ่มรสชาติเปรี้ยว เราจะใส่อาหารทะเลไปหนึ่งตัว เปิดแก๊สเลย
แล้ว
ยังไม่สุกใส่น้ำมันปรุงหรือยัง
ยังไม่ใส่เดี๋ยวมันจะ
ใส่น้ำมันลงไป
เปรี้ยว ใส่น้ำมัน
ใส่ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพด
แล้วก็ผักลงไปเลย
ผัดลงไป
ผัดเลยค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คน เดี๋ยว เพิ่มแครอทลงไปเลยค่ะ เพื่อสีสันที่น่ารับประทาน รอให้ผักทั้งหมดสุกก่อนนะคะ ระหว่าง
ทั้งหมดจะใส่ผักเมนูอะไรนะ
จะทำเมนูอะไรอีกคะ
นี่ค่ะ
ต่อไปจะทำพิซซ่านะคะ ผัดผักสุกแล้วตักใส่จานได้เลยค่ะ ว้าว
หน้าตาอยากกินสีสันเลยอะ ระวังอันนี้มันรอด้วยนะ อ๋อแม่หนูจะเอาอันนี้ใส่แล้วนะ หนูจะเอาวันนี้ใส่แล้วนะอย่าพึ่งนะ
ว้าว น่าทานมากเลย
น่าทานอยากกินเริ่มมากเลย
ผัดผักรวมมิตร ได้ 2 จานเลยค่ะ
ต่อไป หนูจะทำไหม
ต่อไปจะทอดลูกชิ้นค่ะ เอามาใส่กระทะเลย
โอ้ย
ใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ
ไม่หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ว้าว What's the heck?
เสร็จแล้วค่ะ
เย้
อาหารวันนี้นะคะ
ค่ะ กับหลักเจนี่เป็นค่ะ
กินเลย บ๊ายบาย เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย